สวัสดีครับ <coughs> โทษทีนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาแล้วนะฮะ กับ เพจเทรดแบบสันติวิธีนะฮะ แล้วก็โบลบอทเอฟเฟกนะฮะสำหรับ live trade ของเราค่ำคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้ หัวข้อนะฮะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ RDP แล้วก็ VPS นะฮะ บางคนเทรดอะไรอย่างงงเนาะ ก็คือไอ้ part นี้มันจะเกี่ยวกับนี่ฮะ <coughs> part นี้เกี่ยวกับ EA นะ หรือ robot นะฮะ robot trade นะ robot trade นะฮะ หรือ automate trade นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็คือว่า ปกติแล้วนะฮะ MT4 อ่ะ MT4 เกิดก่อนว่า MT4 นะฮะ MT4 โปรแกรม MT4 เนาะ อ่ะ MT4 เนี่ย MT4 เนี่ย ปกติมันจะรันบนเซิร์ฟเวอร์บน Windows เนาะก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอะแต่ว่า EA บางตัวนะ มันต้องการเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ 24 ชั่วโมง ทีเนี้ยเราจะเปิดคอมของเราตลอด 24 ชั่วโมง นะฮะ เปิดคอมของเราตลอด 24 ชั่วโมงเงี้ย บางที่ก็จะโดน แม่ยายว่าเมียด่านะฮะ ว่าเปิดคอมทำไม 24 ชั่วโมงนะฮะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะ คอมบางคนสเปคแรงๆกินไฟสูงๆเนาะแล้วมันจะมารันแบบ EA ทิ้งไว้แบบหน้าสองหน้าอย่างเงี้ย มันก็เลยมีนะฮะ มี เหมือนผู้ให้บริการนะฮะ ผู้ให้บริการเช่า RDP นะฮะ หรือ VPS นะฮะ วันนี้เราจะมาคุยถึง RDP และ VPS นะฮะ และหลักการเลือกของ RDP แล้วก็ VPS กันนะครับ โอเค <coughs> อันนี้ถ้าใครยังงงๆนะก็คือว่าแสดงว่ายังไม่เคยใช้ robot trade เนาะ ก็คือว่าอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ไปนะฮะคืออันนี้มีคำถามนะฮะว่า RDP เนี่ย กับ VPS เนี่ย มันแตกต่างกันยังไงนะฮะ VPS เนี่ยแตกต่างกันยังไง อันนี้ผมก็จะมาพูดในฐานะของคนที่ผมเป็นแบบสายไอทีด้วยเนาะก็คือ <coughs> ผมจำลองนะฮะว่า ไอเนี้ยเป็น คอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะฮะคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ที่รัน Windows เนาะ Windows เนี่ย Windows ที่เราใช้อยู่เนี่ยฮะ Windows รัน Windows เนี่ยคอม Windows ก็คือคุณสมบัติของ Windows มันสามารถ ที่จะแบ่งนะฮะแบ่ง ผู้ใช้งานนะฮะออกไป ได้นะฮะ คือเอาง่ายๆคือ มันสามารถแบ่งพื้นที่ให้กับ นายก นายขอนายคอนายงอนะฮะ จอชอเนี่ย มันแบ่งได้แล้วก็ทุกคนล็อกอินเข้ามาพร้อมๆกันได้นะฮะล็อกอินเข้ามารีโมทล็อกอินเข้ามาเนาะรีโมทเข้ามาใช้งานได้ ก็คือเวลาเข้ามามันก็เหมือนแบบเปิดหน้า Windows ของเราทั่วไปแหละเพียงแต่ว่า RDP เนี่ยมันจะแบ่งเครื่องเดียวกันนะฮะ มันจะแบ่งกัน นะฮะแต่สำหรับ VPS เนี่ย สมมุติเขาจัดสรรให้ก้อนหนึ่งนะฮะคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง คือผมไม่ลึกถึงVM หรืออะไรก็ตามนะฮะ อันนี้ผมเอาง่ายๆเลยก็คือว่าเครื่อง Windows 1เครื่องหรือเซิร์ฟเวอร์1เครื่องเนี่ย ก็คือไอเนี้ย คุณเป็นนายกคุณใช้เต็มเต็มเครื่องเลย นี่ฮะ อันนี้คือข้อแตกต่างอย่างแรกนะฮะของ RDP นะฮะ แล้วก็ VPS เนาะ RDP ก็คือว่าเครื่องเครื่องเดียวนะฮะ สมมุติว่าเครื่องนี้CPU 1 core นะฮะ RAM 2 กิกนะฮะ Hard Disk 80 กิกนะฮะ กับไอ้นี่ CPU 1 core นะฮะ RAM 2 กิก Hard Disk 80 กิกเนี่ย คือ ไอเนี่ยไอของ VPS อะคุณนะได้ใช้เครื่องเนี้ยเต็มประสิทธิภาพเลยนะฮะ แต่ว่าพอเป็น RDP ปุ๊บ นะฮะ ไอทรัพยากรเหล่านี้มันจะถูกจัดสรร มันจะเหมือนแบบ คุณเป็นเจ้าของแบบ บ้านหลังใหญ่อะอันเนี้ยมี6ห้องอยู่กัน6คน แต่เนี้ย บ้านทั้งหลังอะอยู่คนเดียวนะฮะ อยู่คนเดียว อันนี้คือข้อแตกต่างของ RDP ทำให้นะฮะ มันก็เลยทำให้ว่า RDP นะฮะ ระวังนะฮะ อาจจะมีคนหลอกคุณได้ว่ามันคือ VPS นะฮะ แต่ว่า ทำไมราคามันถูกจังนะฮะ RDP ราคามันเลยถูกนะฮะ ราคามันเลยถูก VPS ราคามันเลยแพง ซึ่งบางคนอาจจะเอา VPS นะฮะ ไปแบ่งให้คนอื่นเป็น RDP ก็ได้นะครับ ไอเนี้ยถูกนะ ราคาถูกแพง แล้วก็ ข้อเนี้ยคือ เร็ว แรงนะฮะ คือได้ทรัพยากร 100% อ่ะ แต่เนี่ยคือต้องแชร์ทรัพยากร RDP อ่ะเวลาคุณไปสมัครมันถึงมีข้อห้ามนะฮะ มีถึงข้อห้ามว่า ห้ามไป backtest ข้างบนนั้น ห้ามรัน EA เกินกี่ตัว นั่นนู่นนี่คือ นั่นแหละฮะ คือข้อจำกัดนะ ข้อจำกัดของ RDP อ่ะ แล้วก็ มีอยู่ข้อหนึ่งนะฮะ ก็คือว่า ตัว RDP อ่ะ ถ้ามัน restart นะฮะ ถ้ามันมี restart คือคุณไม่รู้อีเหนื่อยคุณไม่ได้เป็นคน restart คุณไม่ได้สั่ง restart อ่ะ แต่ถ้ามีคน restart ปุ๊บนะ ทุก user นะฮะ ทุก user จะถูก restart เหมือนกัน นะฮะ ทำให้ RDP เนี่ยล่มบ่อย นะ คือเอาง่ายล่มบ่อย เพราะว่าถ้ามันมีคนขี้โกงคนแบบว่าแอบใช้ทรัพยากรสูงหรืออะไรก็ตามนะฮะ มันก็จะล่มบ่อยนะฮะ แต่ว่าไอเนี่ย VPS อะเสถียรกว่า ฉะนั้นมันก็คือว่า ใช้เงินที่เยอะกว่าในสิ่งที่คุ้มค่ากว่านะฮะ แต่ว่า RDP ก็ถูกเนาะ RDP อ่ะ เขียนผิด RDP ถ้าให้ผมแนะนำนะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ เพื่อความปลอดภัยหรืออะไรก็ตามนะฮะ VPS ผมเชียร์ VPS จ่ายแพงหน่อยแต่โอเค แต่ถ้าคุณเริ่มต้น ยังไม่แบบว่าอะไรมากคุณจะไป RDP ก็ได้ แต่ผมแนะนำนะ VPS เลยก็ได้ VPS ถูกๆ เดี๋ยวนี้มีนะฮะ 300-400 ก็มีนะ VPS เล็กๆ อย่างเงี้ย 300-400 ก็มีนะฮะ เสิร์ช Google นะฮะ VPS นะฮะ 300-400 ก็มีนะ ผมแนะนำไอเนี้ย แนะนำว่าเป็น VPS เลย อย่าไปใช้ RDP เลย เพราะอะไร ผมเคยมีประสบการณ์ของ RDP อย่างหนึ่งนะฮะ RDP นะฮะ ประสบการณ์ที่ไม่ดีของ RDP นะ อย่างที่ผมบอกเนาะ เครื่องนี้มันแบ่งกล่อง แล้วไอเนี้ย ในเนี้ยมันมีคนคุมอีกทีหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าแอดมิน นะฮะแอดมิน นะฮะ แล้วผม เนี่ย ผมอะเป็น user หนึ่งที่ใช้ในนี้ แล้วผมก็ run bot อยู่ในนี้ ผม run bot อยู่ในนี้ เวลาผมวางอะไรวางไฟล์อะไรลงไปอะฮะ โอเคแหละ ไอคนเนี้ย คนข้างๆเนี่ย โอเค มันไม่เห็นของผม มันไม่เห็นของผม มันไม่สามารถเอาอะไรของผมไปได้ แต่นี่ฮะแอดมิน สามารถเอาบอทเอาอะไรที่ผมเขียนเนี่ยไอตรงเนี้ย ออกไปได้นะฮะ เนี่ยแอดมินเนี่ย อันเนี้ยสามารถเข้ามาดึงไฟล์เข้ามาดึงอะไรของเราได้ทุกอย่างนะฮะ ทุกอย่าง ดังนั้น ผมดูว่า RDP เนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำยิ่งใครแบบว่าหวงไอตัว EA หรืออะไรก็ตามขนาดผมเป็นคนไม่ค่อยหวงนะ ผมแจกผมอะไรทุกอย่างอะแต่ว่า บางอย่างเนาะมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเรานะฮะ หรือบางทีเราไปซื้อบอทมาเนาะซื้อบอทมาบางคนซื้อบอทนะ มีซื้อบอทมา แล้วก็เจอคนอื่นอะขโมยไปใช้โดยง่ายนะฮะ คนเอาไปใช้ขโมยแบบง่ายๆเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็ พึงระวังนะฮะ RDP ถูกนะฮะ มันถูกจริง มันถูกมากด้วย ถูกมากๆ แต่ว่าคุณก็ต้องคำนึงถึง ข้อมูลส่วนบุคคลของคุณนะฮะ privacy policy ของคุณ privacy ข้อมูล privacy ของคุณเนี่ยมีความสำคัญมากนะฮะ ดังนั้น แนะนำฮะ อย่าไปใช้ RDP ซึ่ง VPS เนี่ย บางเจ้านะ ทีนี้มา VPS นะฮะ บางเจ้า นะฮะ คุณแค่ฝากเงินก้อนหนึ่งนะ บางคนอาจเคยเห็นแล้วล่ะ คุณฝากเงินนะฮะ ฝากเงิน สมมติว่าฝากเงิน 200 USD อย่างเงี้ย ฟรี VPS นะฮะ ถ้าใครไม่แคร์เรื่องโบรกเกอร์จะเป็นอะไรก็ตามนะฮะ ก็คือแนะนำเลยนะฮะว่า ใช้แบบนี้ก็คุ้มอยู่นะฮะ แต่ใครไม่อยากผูกมัดไม่อยากอะไรก็ผมคิดว่าเดือนละประมาณ เอาสัก 500 อ่ะ นะ500 500ถึง 1,000เนี่ย ผมว่ากำลังดีกำลังเหมาะเลย นะฮะ แล้วก็ที่ผมทดสอบนะฮะ CPU 1 core นะฮะ CPU 1 core RAM 1 gig นะฮะ RAM 1 gig CPU 1 core RAM 1 gig นะฮะ run Account ได้ประมาณ 2-4 Account นะ Account คือ Account นี่หนึ่ง ผมไม่นับเป็น Account ดีกว่า ผมนับเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่ะ run MetaTrader ได้ 2-4 ตัวอ่ะ 2-4 ตัวนะฮะ แต่หน้าจออ่ะ หน้าจอกราฟอ่ะ มันได้ประมาณ 2 กราฟนะฮะ 2 กราฟ ความจริงก็คือประมาณ 4 กราฟแหละที่น่าจะไหวนะ แต่ว่าที่ผมชอบเขียนเองเพราะว่าผมพยายามเขียนให้มัน lean ให้มัน lean ให้มันใช้ ทรัพยากรน้อยที่สุดนะฮะ แล้วผมก็คิดว่าคือ ถ้าเครื่องช้ามันเกิดอะไรขึ้นนะ อันนี้ผมจะบอกว่าถ้าคุณเอาเครื่องช้าๆ run นะฮะ เวลาสมมุติว่าคุณยิงออเดอร์ไปอ่ะ คุณยิงออเดอร์ไปอ่ะ network อ่ะ นะฮะ network โอเคมันอาจจะมีปัญหา network เร็วนะฮะ แต่ว่าเรื่อง CPU มัน run 100%อยู่ กว่าที่ออเดอร์มันจะ place ให้นะฮะ มันอาจจะผิดจากจุดนะฮะ บางทีราคาอยู่นี่เนาะ แล้วคุณยิงออเดอร์ไปปุ้ง แต่ราคาพุ่งขึ้นนี่แหละมันจะมาวางออเดอร์ให้ที่นี่นะฮะ อันนี้ข้อควรระวังเรื่อง ถ้ามันเครื่องมันช้า แล้วก็ข้อสำคัญในการเลือก VPS อย่างหนึ่งนะฮะ สมมุติว่าโบรกเกอร์นะฮะ โบรกเกอร์คุณมีเซิร์ฟเวอร์นะ คุณต้องดูนะฮะ คุณต้องรู้ด้วยนะว่า เซิร์ฟเวอร์ของโบรกเกอร์คุณอยู่ที่ไหนนะฮะ มันมีอังกฤษนะฮะ หรือ UK หรือ SG สิงคโปร์เนี่ย คุณต้องดูก่อนว่าโบรกเกอร์คุณอะตั้งที่ไหนนะฮะ ถ้าคุณอยากได้ความเร็วเนาะ โบรกเกอร์ของคุณอะตั้งอยู่ที่ไหน เซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ที่ UK หรือสิงคโปร์นะฮะ เราก็ควรเลือก VPS นะฮะ VPS ที่ตั้งอยู่ณถิ่นนั้นนะฮะ เพราะว่าในการ access เนาะ มันจะ access ได้เร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเกินคุณเอาเลือก เซิร์ฟเวอร์ VPS อะเซิร์ฟเวอร์ VPS อยู่ฝั่งอังกฤษเนาะ อยู่ฝั่งอังกฤษอย่างเงี้ย ฝั่ง UK นะ VPS อยู่ฝั่ง UK แต่คุณยิงออเดอร์มาหาสิงคโปร์อ่ะ คุณลองวัดระยะทางอะถึงแม้อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันจะไวมาก แต่คุณลองวัดระยะทางตั้งแต่อังกฤษ มุดใต้น้ำนะ เคเบิลใยแก้วนำแสง มุดใต้น้ำ ลงทะเล ลงมหาสมุทรแปซิฟิก ลงลึกนะฮะ อ้อมมาถึงสิงคโปร์อย่างเงี้ย Data Center สิงคโปร์อย่างเงี้ย คุณคิดดูระยะทางถึงแม้มันจะเป็นไฟเบอร์ใยแก้วนำแสงเร็วกว่าแสงอะไรก็ช่างฮะ มันก็ต้องมี take time อยู่เนาะ ดังนั้นนะฮะ ก็ แนะนำนะฮะ ถ้า ใครใช้โบรกเกอร์ที่เซิร์ฟเวอร์อยู่สิงคโปร์นะ ก็เปิด VPS ที่สิงคโปร์ที่ UK ก็ UK นะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันมีของ ถ้าใครอยากลองนะ มีของ Amazon นะฮะ Amazon Elastic นะฮะ EC2 นะฮะ ของ Amazon นะ มันมีฟรีอยู่นะฮะ ฟรี 1 ปีนะฮะ ฟรี 1 ปี ก็พอ run ได้นะครับ สเปคประมาณนี้ สเปคประมาณนี้ที่มันให้ฟรีอยู่นะครับ ก็ผมแนะนำนะ VPS ฟรีอ่ะ อันนี้ผมแนะนำนะว่า location ที่คุณตั้งควรอยู่ที่ไหนนะฮะ แล้วก็ฟรี VPS นะฮะ ฟรี VPS นะ ผมบอกไปแล้วอ่ะ ฟรี VPS นะฮะ อันนี้ผมแนะนำอ่ะ มากับโบรกเกอร์นะฮะ มากับโบรกเกอร์นะครับ บางโบรกเกอร์มีฟรี VPS นะฮะ ซึ่งผมเคยเจอนะ บางที่ดีมากๆนะฮะ สุดยอดเลย run ได้แบบว่าเป็น 10 Account อันนี้ผมแนะนำเลย ถ้ามันมากับโบรกเกอร์นะ แล้วก็แต่นะฮะ ข้อแม้ดอกจันนะฮะ คุณอาจจะต้องฝากเงินนะฮะ อาจต้องฝากเงินนะฮะ เนาะมันก็ต้องไม่มีใครให้ฟรีเปล่าๆนะฮะ แต่ทีเนี้ยของอีกที่หนึ่งฮะ Amazon AWS นะฮะ ก็ฟรี 1 ปีนะฮะ ฟรี 1 ปีนะฮะ ฟรี 1 ปีนะฮะ ของ Amazon AWS นะฮะ ก็คือเหมือนเครื่อง Windows อันนี้แหละ เหมือนเครื่องคอม PC แต่ว่าอยู่สามารถเลือกได้ด้วยอยู่สิงคโปร์อยู่อะไรก็ตามนะฮะ แต่บางที่อาจจะไม่ใกล้เซิร์ฟเวอร์นะ แต่ว่าข้อเสียนะฮะ คือคุณต้องผูกบัตรเครดิตทิ้งไว้นะฮะ ทิ้งไว้ ถ้า 1 ปีปุ๊บ คุณต้องรีบไปเอาออกนะ ถ้าคุณไม่ใช้นะ 2 สเปคยังต่ำนะฮะ ของฟรีเนาะ ของฟรีก็เขาให้ลองอะฮะ สเปคยังต่ำนะครับ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยคิดตาม usage นะ ถ้าคุณไปใช้นะ ผมไม่แนะนำนะฮะ ผมแนะนำให้เอาไปลองใช้เฉยๆนะฮะ แต่ recommend นะฮะ ถ้าผม recommend นะ ตามที่ผมใช้อยู่นะฮะ recommend เลยก็คือให้เช่านะฮะ VPS ที่สำหรับ forex ด้วยนะฮะ ที่เขาเขียนว่า VPS forex ให้เช่าดีกว่านะฮะ เดือนละประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะฮะ ผมว่าคุ้มนะ คุ้มนะ แต่ว่ากำไรในการเทรดอ่ะ คุณต้องคำนวณด้วยนะ ว่าค่าใช้จ่ายคุณมีนะฮะ คุณมีเดือนละ 500ถึง 1,000 ดังนั้นในการเทรดนะ คุณก็ต้องอย่างน้อยนะฮะ ถ้าได้ค่า VPS อ่ะ คุณก็ต้องได้ประมาณ 500 เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องของ robot นะฮะ เดี๋ยวผมกำลังคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปสรรหา robot มา ทั้งฟรีไม่ฟรี ทุกอย่างที่ผมเขียนเองหรืออะไร เดี๋ยวผมจะเอามา backtest เอามา test กัน และเดี๋ยวผมจะ recruit เขาเรียกว่า recruit นะฮะ เอามาใส่เข้า VPS นะฮะ ให้เลย เดี๋ยวผมจะน่าจะตั้งเป็นแบบว่าเอามาดูกันเลยอ่ะ ผมจะ run ทิ้งไว้ แล้วก็เอามาดูกันเลยว่า เจ๊งก็เจ๊ง ได้ก็ได้นะฮะ อันไหนได้ อันไหนไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะทำเขาเรียกว่าฟาร์ม EA นะฮะ อันไหนดูโอเคอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมยัดเข้าฟาร์ม EA ของผมนะฮะ คือผมก็มีฟาร์มอยู่นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเอาสำหรับการสอนแล้วกันนะครับ โอเค เนาะ ก็คือเรื่อง VPS นะฮะ น่าจะหายสงสัยกันแล้วเนาะครับ ระหว่าง RDP แล้วก็ VPS นะฮะ แต่แนะนำเนาะ ไปทาง VPS ได้ก็ดีนะฮะ แล้วก็มีอีกเรื่องนะ ผมจำไม่ได้ โอเค มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นนอกเรื่องละก็คือจบแล้วนะฮะเรื่อง RDP กับ VPS สำหรับ นะฮะใครที่สนใจนะฮะผมจะมีโครงการนะฮะ 1% Trade นะฮะ ผมจะมีโครงการ 1% Trade ใครสนใจนะฮะผมอาจจะเดี๋ยวผมกำลังดูก่อนว่า Channel ว่าอันไหน work ที่สุดแต่น่าจะเป็น ถนัดที่สุดอาจจะเป็น Telegram หรือไม่ก็ Line นะฮะ ก็คือผมจะสร้าง Channel มา แล้วผมจะ train ทุกคนนะฮะไม่ว่าแบบไหนก็ตามคือผมจะ train เริ่มแรกเนี่ยผมจะ train เกี่ยวกับการเทรดปกติ แล้วเป้าหมายผมจะให้ เป้าหมายเลยฮะอย่างน้อยทุกคนนะฮะเดือน ผมจะมีคอร์สให้มีอะไรให้ฟรีนะฮะแล้วก็ให้เป็น 1% trade ก็คือเดือนหนึ่งคุณต้องได้ 1% นะฮะคุณต้องเทรดให้ได้ 1% คือเป็นการสอบเป็นการสอนและเป็นการสอบ ถ้าใครผ่านจุดนี้นะฮะผมจะ ส่งมอบให้สามารถ up level เข้าไป train ในระดับที่เป็นว่า สอนกันเป็น IB เครื่องมือของการเป็น IB พวก Copy Trade พวกอำนวยความสะดวกของการเป็น IB ต่างๆเพื่อเพิ่มมูลค่าของการเทรดของคุณนะฮะเสร็จแล้วก็จะมี robot ต่อนะ อันนี้ใครสนใจนะฮะเดี๋ยวโครงการของ 1% Trade เดี๋ยวผมจะมา แนะนำให้หลังจากนี้นะฮะอันนี้ผมขอวางโครงการก่อนแล้วก็ เร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีโบรกเกอร์แนะนำนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังดำเนินการด้านกฎหมายของประเทศไทยอยู่ จะไม่เป็นโบรกเกอร์ที่เหมือนเทาๆนะก็คือ อันนี้ที่คุยมานะฮะแต่ว่าผมก็ต้องคุยให้ชัวร์ว่าจะยังไงนะฮะเพราะผมไม่อยากเอาโบรกเกอร์ที่มันธรรมดาละ บางโบรกเกอร์ตอนนี้มีโดนเพ่งเล็งอยู่ในกลตอยู่นะฮะคนสามารถ search ได้นะบางโบรกเกอร์ โบรกเกอร์ดังๆอ่ะบางอันอ่ะคุณไปดูในเว็บไซต์ของกลตได้นะฮะว่าเป็นนายหน้าซื้อขาย อะไรเนี้ย ซื้อขายเนี่ยฮะ ซื้อขายค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคุณสามารถไปดูได้นะฮะของเว็บไซต์กลตเนาะโอเค ของผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเรื่อง RDP นะฮะ RDP และ VPS นะฮะ ใครยังสงสัยอยู่นะฮะก็ inbox เข้ามาหรือคอมเมนต์สอบถามได้นะฮะ คนที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะทาง คือผมอ่ะ ไลฟ์เริ่มจากไอตัว เทรดแบบสันติวิธีอะเพจแบบสันติวิธีนะฮะแต่บางคนก็มี คอมเมนต์อยู่ที่เพจหยินหยางบ้าง บูโรบอท forex บ้างนะฮะ ผมขออภัยจริงๆนะฮะ ถ้าไม่ได้ตอบ แต่ว่าถ้าไลฟ์จบเนี่ย ผมจะกลับไปตอบให้นะฮะ อันนี้ผมขออภัยจริงๆ เพราะผมสามารถดูคอมเมนต์ได้แค่ทีละหน้าจออะทีละอันอะมันจะเด้งเฉพาะของเพจเดียวนะฮะ ผมไม่สามารถกดสลับไปสลับมาได้ อันนี้ขออภัยด้วย แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่กดไลค์นะฮะสำหรับแฟนประจำของเรานะฮะ คนที่ติดตามกันมาตั้งแต่ผมเปิดเพจเทรดแบบสันติวิธีก็ยังอยู่นะ ผมดีใจมากที่ว่ากลับมาแล้วก็เขายังอยู่กัน โอเคนะฮะ แล้วยังไงเจอกันใหม่ฮะกับ พรุ่งนี้ผมไปสระบุรี ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเดี๋ยวผมจะ น่าจะมีไลฟ์นะฮะ แต่ว่า ไม่รู้มันจะไม่อาจจะไม่ได้เขียนไม่ได้อะไรนะ อาจจะเป็นนั่งคุยกันเฉยๆนะฮะสำหรับวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ผมต้องไปอยู่ที่สระบุรีนะฮะ พอดีไปเจอลูกค้านะฮะที่สระบุรี ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ แล้วยังไง พรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์คุยกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ แล้วยังไงเจอกันครับ สวัสดีครับ